วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูที่ดินแปลงเล็กๆในตัวเมืองกาญนะครับนี่ ทางเส้นนี้เขาเรียกซอยไปรษณีย์ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ ไป ถนนแสงชูโตนะครับ100 กว่าเมตรไปโรงพยาบาลน่ะ1 กิโลกว่าๆนะครับประมาณนั้น นี่เดี๋ยวให้ดูรอบทิศผมอยู่ในตัวกาญจนบุรีครับตัวเมืองเลย นี่ตึกราบ้านช่องมากมายครับนี่ด้านหลังผมเนี่ยไป โรบินสันนะครับตรงไปประมาณสัก100 กว่าเมตรเนี่ยเป็นสี่แยกไฟแดงท้ายซอยไปรษณีย์นะครับ ตรงไปเนี่ยไปโรบินสันประมาณกิโลกว่าๆนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูทางนี้ นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดินกันในซอยนี้ครับ ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับ นี่ข้างแปลงที่ดินเราก็จะเป็นที่ว่างเปล่าเช่นกันนะครับ นี่ เนี่ยเป็นซอยเล็กๆนะครับที่แยกเข้ามาจากเส้นหลัก นู่นก็ซอยใหญ่ตรงนู้นที่ดินเราอยู่ขวามือนะครับ ที่มีหลักปักอยู่เนี่ยนะครับ จากเสาไฟฟ้าเนี่ยนะครับเข้าไปชนกำแพงบ้านเนี่ยนะครับ14 เมตรด้านหลัง นะครับส่วนที่ติดทางซอยเนี่ยนะ39ด้านหน้านู่นน่ะ17 เมตรนะครับ นี่ที่เขาจอดลงรถแปลงเนี้ยเขาถมแล้วนะ ทำอะไรได้บ้างครับนี่แปลงนี้ เป็นโฉนดครุฑแดง2โฉนดนะครับเนี่ย2โฉนดโฉนดละ60ตารางวากับโฉนดละ70ตารางวา กว่าๆนิดนึง รวมเป็น134ตารางวา ขายอยู่ที่ 3,500,000 บาทนะครับ นี่แบบนี้เลยอยู่กลางใจเมืองกาญเลยครับผม นี่เขา เป็นที่ว่างเปล่าเตียนถมแล้วด้วยนะครับ นี่ ถมแล้วนี่ เส้นนี้นะเขาเรียกเส้น ถ้าชาวกาญจนบุรีชาวเมืองกาญจนบุรีเขาจะเรียกเป็นเส้น โรงน้ำแข็งซอยโรงน้ำแข็งนะครับจะมีศูนย์รถขายรถฮอนด้าอยู่ข้างหน้านู่นนะครับ นู่นไปทะลุถนนแสงชูโตได้ครับนี่ซอยเนี้ยที่ผมเดินมาเมื่อกี้เนี่ย ข้างตึกแบบนี้เลยนะครับนี่แปลงที่ดินเราก็จะขายอยู่ตรงนี้หน้ากว้าง17 เมตร ไปชนกำแพงบ้านเพื่อนบ้านนู่นนะครับหลังนู้นนะ ส่วนเส้นนี้นะครับสามารถไปทะลุถนนพัฒนาการ นะครับ เส้นด้านหลังติดถนนรถไฟเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับว่ามันห่างไกลประมาณ200 เมตรครับเนี่ยเส้นนี้นะ มันไปสามารถไปโรบินสันได้เพราะมันจะทะลุไปเส้นซอยไปรษณีย์ได้เช่นกันนี่แปลงที่ดินเราจากจุดตรงนี้มองอย่างนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ ถ้าเราหันหน้าเข้าที่แบบนี้นะครับอยู่บนถนน ซอยโรงน้ำแข็งเนี่ยนะครับหันหน้าไปเนี่ย ตรงนั้นน่ะจะเป็นทิศใต้ ที่ผมยืนอยู่บนทางเนี่ยเป็นทิศเหนือนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงนู้น ว่ามันทะลุแล้วเป็นยังไงนะครับ พอผมเดินมาสักระยะหนึ่งโน่นแปลงที่ดินเรานะครับตรงเสาไฟฟ้านั่นนะครับเดินมาสักระยะหนึ่ง นี่ก็มาเจอแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นทางตัดออกไปซอยไปรษณีย์ได้เช่นกันส่วนนู่น ไปถนนพัฒนาการไปต่อนะครับลองพิจารณาดูนะครับแปลงที่ผมทำกันขายเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างในเนื้อที่134 ตารางวานะครับ มันอยู่ในความเจริญแหละแปลงนี้ครับ เจริญมาก อยู่ในตัวเมืองกาญเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู นิดเดียว โรบินสันก็นิดเดียวนะครับ ขนส่งกาญจนบุรีก็ ไม่ถึงกิโลทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความเจริญตรงนี้ มันใกล้ๆกันเป็นใยแมงมุมทั้งหมดเลยครับผม นี่ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงนั้นจะถึงแล้วไป นี่ครับผมมาโผล่ถนนพัฒนาการแล้ว นะครับ แยกไฟแดงเนี่ยนะครับ ซ้ายมือเนี่ย ไปโรบินสันครับจากจุดไฟแดงสี่แยกไฟแดงเนี่ยนะครับไปซ้ายมือเนี่ยไปโรบินสันเนี่ยประมาณสักไม่ถึง500 เมตรแล้ว ส่วนทางนี้ไปอำเภอท่าม่วงไปกรุงเทพได้ห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ120 กิโลนะครับ ขวามือเนี่ยครับเป็นถนนซอยไปรษณีย์ นี่แบบนี้เลย นี่กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ แปลงที่ดินเราอ่ะมันอยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรีเลยแปลงนี้ครับ สะดวกสบายในการเดินทางเพราะออกได้รอบทิศเลย อ่ะสนใจก็ลองเข้ามาชมแปลงที่ดินแปลงนี้กันดูนะครับ ผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ